ก็คือจะมี อาวุธหนักของทางกัมพูชาใส่เข้ามาตลอด ในตอนนั้นก็คือจะต้องหันมาดูลูกน้องก่อนครับจะฝากให้คนไทยทุกคนครับกินอิ่มนอนหลับ สบายใจได้ครับ เพราะว่า ทหารไทยพร้อมปกป้องแผ่นดินอยู่แล้วครับ สวัสดีครับ กับผมร้อยตรีเอกดนัยอินกาสุข สังกัดรหนึ่งหนึ่งสองพันสามครับ จบโรงเรียนนายร้อยจปรรุ่นเจ็ดสิบสองครับ เตรียมทหารรุ่นหกสิบเอ็ดครับ
ฮีโร่จากพื้นที่ไหนเนี่ย
ตาพระยาครับ สำหรับภารกิจของผมก็คือการยึดครองภูมิประเทศ ซึ่งก็ยึดครองได้ส่วนหนึ่งแล้ว หลังจากนั้นกัมพูชามีการเพิ่มเติมกำลังเข้ามาทำให้พื้นที่ด้านหน้าของเราได้รับบาดเจ็บ หนักครับ ผมจึงต้องนำทีมเสนารักษ์ครับเข้าไปช่วยปฐมพยาบาลผู้ป่วยบาดเจ็บ แล้วก็นำ ตัวออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุดครับ ในระหว่างที่ผมเข้าไปช่วยเหลือครับ ก็คือจะมี อาวุธหนักของทางกัมพูชาใส่เข้ามาตลอด ในส่วนของผมก็คือจะมี อาร์ พี จี ครับที่ยิงมาตกบริเวณพื้นด้านหน้า ก่อนถึงตัวผมครับทำให้ผมโดนสะเก็ดลูกระเบิด อาร์ พี จี ครับ ผมก็คือจะได้รับบาดเจ็บในส่วนของสะเก็ดระเบิดบริเวณที่ขาขวาครับ เป็นบริเวณหน้าแข้งขาขวา แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งก็คือ สะเก็ดระเบิดบริเวณขาหนีบด้านซ้ายครับ โดยที่สะเก็ด แฉลบปืนทางด้านคอนี่เป็น เป็นส่วนเล็กน้อยครับ นอกจากที่ขาก็จะมีโดนยิงบริเวณกลางอกครับ ซึ่งตอนนั้นผมใส่เสื้อเกราะพร้อมกับนำโทรศัพท์ไว้ที่หน้าอกครับ ทำให้มีบาดแผลก็จะเป็นรอยช้ำเล็กน้อยครับ ในตอนนั้นก็คือจะต้องหันมาดูลูกน้องก่อนครับ ว่ามีใครได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมหรือไม่ครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่มีลูกน้องเราก็ไม่สามารถมาถึงจุดนี้ได้ครับ เราจะต้องดูว่าภารกิจของเรายังยังไปต่อได้ไหม แล้วเราก็ต้องนำคนเจ็บที่ว่าได้รับแจ้งตั้งแต่แรกแล้วครับ รีบนำขึ้นรถแล้วก็ส่งป่วยให้เร็วที่สุดครับ ในตอนนั้นผมช่วยเหลือตัวเองได้ครับ ก็ ทำตามหลักการปฐมพยาบาลที่เคยฝึกมาตลอดครับขวัญกำลังใจดีเยี่ยมครับ ไปแน่นอนครับ ไปทวงแผ่นดินของเราคืนกลับมาครับ อยากฝากให้คนไทยทุกคนครับ กินอิ่มนอนหลับสบายใจได้ครับ เพราะว่า ทหารไทยพร้อมปกป้องแผ่นดินอยู่แล้วครับ